สวัสดีครับพี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อนี้ทางบอสโจลาวก็ได้โพสต์ช่วงประมาณเที่ยงๆ นะฮะ ลาวได้โพสต์ถึงใครครับนี่ มาฟังกันครับ โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งคักๆ เนาะ กว่าสิมาฮอดมื้อนี้ เฮาทั้งสองผ่านดราม่านับร้อยนับพันเรื่องนะครับ จากผู้ไม่หวังดี ผู้คิดลบๆ แล้วก็เจออุปสรรคต่างๆ นานา แต่เราทั้งสองก็ผ่านมันมาได้ เพราะวันเวลา ความถูกต้อง ความจริง สิ่งที่ใช่ หัวใจที่ปรารถนาดีนะครับ ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อจะไม่รักลูก รักหนู ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องทิ้งหนูไว้กลางทาง ไม่มีเหตุผลใดที่พ่อต้องให้หนูน้อยหน้าใคร อันนี้คือพ่อโจ บอสโจลาวโพสต์ไว้หว่างเที่ยงนะฮะพี่น้อง ก็โพสต์หาน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ มีดราม่า ไปเยาะยงปลุกปั่น ไปเว้าให้น้องอุ๋งอิ๋ง นั่นเห็นบ่ พ่อโจเพิ่นมีนักร้องใหม่แล้ว เพิ่นถิ่มหนูถิ่มหยังซี้นะ ไปเยาะยงให้แตกแยกนะฮะ ให้พ่อกับลูกแตกแยกกัน แต่ผมคิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งบ่มีทางสิหนีจากบอสโจแน่นอน เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเคยเว้าไว้แต่ปีกายนี้พี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆ เนาะ ช่วงนั้นพักอยู่กับแม่นมติ๋มนะฮะ น้องก็ได้มาโพสต์เว้าความในใจออกมาว่า หนูสิบ่ยอมหนีไปไส สิบ่ยอมทิ้งวง สิบ่ยอมถิ่มพ่อโจ สิอยู่นำพ่อโจ สิอยู่นำวงสาวน้อย พัฒนาองค์กร สู้ไปกับพ่อ ไปเบิ่งแล้วพี่น้องคลิปเก่าๆ กับแม่นมติ๋ม น้องเคยเว้าไว้ ผมก็คิดว่าน้องบ่หนีแน่นอน หนีบ่ได้ดอกครับ สวรรค์เพิ่นสร้างมาแล้ว พ่อลูกคู่บุญนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลายนะฮะ น้ำตาไหลนำบอสเลย เหมือนที่พระอาจารย์เสือพูดไว้ไม่ผิดเลยครับ จะมีคนพูดให้แตกแยกกัน พูดให้น้อยใจ เราต้องหนักแน่น ฟังจากปากพ่อโจเท่านั้นนะลูกเอ๋ย เราเป็นคนคนหนึ่งที่ติดตามพ่อโจและน้องมาตลอด น้องไม่ได้เป็นแค่นักร้องในวง แต่พ่อโจแม่นุชรับเป็นบุตรบุญธรรม ตั้งแต่น้องยังไม่มีชื่อเสียง น้องจึงมีอีกหน้าที่หนึ่ง คือช่วยพ่อพัฒนาวง ให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น เมื่อน้องประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง แล้วก็ต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนนักร้องคนอื่นในวง ให้วงมีชื่อเสียง ศักยภาพของวงให้เป็นไปที่ประทับใจของผู้ชม และเจ้าภาพที่จะมาจ้างงานต่อๆ ไป มากยิ่งขึ้น ทุกคนเป็นผู้ได้รับประโยชน์นี้ ทุกคนทั้งทางตรงและทางอ้อม นี่ฮะ คอมเมนต์นี่ดีมากเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ ยังไงก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบอส ใครเป็นใครมายังไงติดตามผลงานเช่นเดิมครับ แม่นหยังก็ซ่าง ลาวติดตามวงสาวน้อยคือเก่าลาวว่า แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งมาอีกนะฮะ ครูแบ้สู้เสมอ คำว่าเหนื่อยว่าท้อไม่เคยมี ไม่เคยออกจากปากครูแบ้ แม้แต่คำเดียว เหนื่อย บ่ย้าน บ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ ว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็คอมเมนต์หนึ่งเนาะ พ่อลูกคู่บุญนะครับ อ้าว สู้เฮงๆ ปังๆ บอสนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้อง สวัสดีครับ